สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องแผนภาพต้นใบนะคะ มาดูซิแผนภาพต้นใบมันต่างจากแผนภาพจุดที่เราเรียนไปแล้วอย่างไรเอ่ย เอ๊ะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นแผนภาพอะไรคะ เป็นแผนภาพต้นใบใช่ไหมคะ แปลว่า ข้อมูลของเราเนี่ยที่จะนำเสนอโดยใช้แผนภาพเนี่ยต้องมีทั้งต้นและต้องมีทั้งใบใช่ไหมคะอ่าไปดูกันเลยค่ะ มันเป็นอย่างไรนะ อ่านักเรียนดูสิคะ การเขียนแผนภาพต้นใบนะคะ ก็คือการนำเสนอข้อมูล โดยทำไมคะ ใช้ต้นและใบแทนข้อมูลที่มีอยู่นะคะ อย่างเช่น อย่างเช่นนะคะ คะแนนสอบของนักเรียน สามสิบ คนเป็นดังนี้นะคะ ให้มาเป็น สิบแปด ยี่สิบ สามสิบห้า ยี่สิบสี่ ไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งตัวสุดท้ายนะคะ เป็น สามสิบหก นะคะ เขาบอกว่าเอ้ยเอาข้อมูลดังกล่าวเนี่ย มาเขียนเป็นแผนภาพต้นใบให้ฉันหน่อยสิ ทำยังไงดีล่ะ อ่า มาดูซิ ขั้นตอนแรกของเราก็ทำไมคะ จะต้องมีการกำหนดส่วนที่เป็น ลำต้นและส่วนที่เป็นใบนะคะ แต่เราจะเรียกแค่ต้นกับใบนะคะ จากส่วนจากลำต้นก็คือเป็นต้น จากส่วนใบก็เอามาเขียนแค่คำว่าใบนะคะ ทีนี้นักเรียนดูนะคะ ระหว่างต้นกับใบเนี่ยจะมีเส้นตรงแบบนี้นะคะ ขีดอยู่ แปลว่าสั่ง ฝั่งซ้ายมือของเส้นเนี่ยก็คือต้นนะคะ และส่วนที่เป็นใบเนี่ยก็จะอยู่ฝั่งขวามือของต้นนะคะ มาดูซิ ข้อมูลที่เขากำหนดให้จำนวนที่น้อยที่สุดคืออะไรเอ่ย จำนวนที่น้อยที่สุดก็คือ ถูกต้องค่ะ สิบสี่ นั่นเอง นักเรียนดูนะคะ จากข้อนี้นะคะ โจทย์เนี่ยกำหนดให้ คะแนนสอบเนี่ยมีแค่เลขสองหลักนะคะ ก็คือหลักสิบกับหลักหน่วยนะคะ แบบนี้นะคะ เราเนี่ยจะกำหนดให้ หลักสิบของเรานะคะ เป็นต้นนะคะ หลักสิบเป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นจาก สิบสี่ เนี่ย ต้นของเราก็คืออะไรคะ ต้นของเราก็คือ หนึ่ง ค่ะ เราจึงนำหนึ่งมาเขียน ฝั่งที่เป็นต้นบรรทัดแรกแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ หลักหน่วยนะคะ เราจะกำหนดให้เป็นใบค่ะ แต่จาก สิบสี่ เนี่ย หลักหน่วยของเราคืออะไรคะ หลักหน่วยของเราคือ คือ สี่ ถูกต้องค่ะ แปลว่าใบของเราตัวแรก ที่เราจะเขียนลงไปคืออะไรคะ คือ สี่ นะคะ อ่ะโอเคไหมคะ ต้นที่เป็นหนึ่งมาจากไหนทันไหมลูก มาจากหลักอะไรคะ หลักสิบของสิบสี่นะคะ และใบของเราที่เป็นสี่ก็มาจากอะไรคะ หลักหน่วยที่เป็นสี่นั่นเองนะคะ นักเรียนก็นั่งไล่ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือทำไมคะ ต้นของเราคือหลักสิบ ใบของเราคือหลักสี่ใช่ไหมคะ เช่นอ่ะเราจะดูซิว่าเอ๊ะสิบห้ามีไหมนะ โอ้สิบห้าอยู่นี่เองค่ะ สิบห้าอยู่นี่ใช่ไหมคะ แต่ว่าต้นของเราเนี่ยเป็นหนึ่งใช่ไหมลูก แล้วใบของเราเป็นอะไรคะ เป็นห้านั่นเองใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเขียนห้าต่อจากสี่แบบนี้เป็นต้น โอเคไหมคะ เราก็นั่งไล่ไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเรียงลำดับข้อมูลไปเรื่อยๆนะคะ ท่านี้เขาบอกว่าการเขียนเนี่ย แผนภาพต้นใบเนี่ยจะต้องบอกสัญลักษณ์ด้วยว่าถ้าเราเขียนหนึ่งทับห้าแบบนี้ หนึ่งขีดห้าแบบนี้ แปลว่าทำไมคะ จากที่ต้นเป็นหนึ่งใบเป็นห้า มันก็จะหมายถึงว่าข้อมูลชุดนี้แทนอะไรคะ แทนสิบห้านั่นเองนะคะ แต่ข้อมูลเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมีแค่สองหลักนะคะ อาจจะมีสามหลักก็ได้ เช่นข้อมูลมีสามหลัก ถ้าครูเขียนว่าสิบห้าอ่า แล้วก็ทับแบบนี้นะคะ อ่า สิบห้าทับแปด ความหมายครูก็ต้องบอกค่ะว่าหมายถึงอะไรคะ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ก็ได้ เข้าใจไหมคะ เพราะฉะนั้นจะต้องเขียนสัญลักษณ์ด้วยนะคะ แต่ถ้าเมื่อไรก็ตาม ถ้าเราไม่ได้เขียนสัญลักษณ์นะคะ เราจะให้ตีความไปเลยค่ะ ว่าอะไรคะ หลักที่เป็นใบอะค่ะ จะเป็นหลักหน่วยเสมอนะคะ แต่มันอาจจะมีเรื่องทศนิยมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ย อย่าลืมนะคะ เราจะต้องเขียนสัญลักษณ์บอกเขาเสมอว่า ที่ทำไมคะ นำเสนอมาเนี่ย มันหมายความว่าอย่างไร โอเคไหมคะ ห้ามลืมนะคะ เขียนดอกจันไว้ห้าร้อยล้านดอกเลยนะลูก อ่ะ มาดูต่อนะคะ สรุปว่าให้ข้อมูลมาเราสามารถเขียนเป็นต้นใบได้แล้วใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่จะนิยมให้ใบแทนหลักอะไรคะ ใบแทนหลักหน่วยนะคะ และต้นก็ทำไมคะ แทนส่วนที่เหลือนะคะ และก็ต้องเขียนสัญลักษณ์บอกเขาด้วยนะคะ อ่ะ นักเรียนแต่ครูขี้เกียจนั่งไล่แบบนี้อ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ครูจะทำวิธีใหม่นะคะ ที่แบบว่าทำได้เร็วกว่านี้ แต่ได้คำตอบเหมือนกันเป๊ะเลย ครูก็มาดูว่า อุ้ยตัวมากสุด ตัวน้อยสุดของครูคืออะไรนะ ตัวน้อยสุดของครูก็คือสิบสี่ใช่ไหม แต่ว่าต้นของครูเนี่ย หลักที่มันหลักสิบที่มันน้อยสุดคืออะไรคะ คือหนึ่งนะคะ และตัวมากสุดล่ะลูก ตัวมากสุดของครูคืออะไรนะคะ สี่สิบห้า นั่นเอง แปลว่าหลัก ที่เป็นต้นหลักสิบที่จะเขียนเป็นต้นก็คือหลักสี่ก็คือเลขสี่นะคะ แปลว่าต้นของครูจะต้องเป็นอะไรคะ เป็นหนึ่งแล้วก็ตามด้วยสอง ตามด้วยสามและตามด้วยสี่ทันไหมคะ อีกรอบนะ ให้เราดูว่าจำนวนน้อยสุดคืออะไร คือสิบสี่ใช่ไหมคะ แปลว่าต้นของเราคือหนึ่งค่ะ แล้วตัวมากสุดของเราคือสี่สิบห้าใช่ไหมคะ ต้นของเราคือสี่ค่ะ เราก็เลยเขียนต้นตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม ไล่จนไล่จนกระทั่งถึงอะไรคะ ถึงสี่นะคะ อ่ะ ดูต่อค่ะ แล้วไงต่อคะ เรามาเขียนเลยค่ะ เขียนใบกันต่อเลยค่ะ แต่ครูจะไม่ใช้วิธีนั่งไล่หาไปเรื่อยๆนะคะ มันเสียเวลาทำมาหารับประทานค่ะ ครูก็จะทำไมคะ ดูทีละตัวค่ะ อ่า เช่นตัวแรกของครูคืออะไรคะ ตัวแรกของครูคือสิบแปดค่ะ คือสิบแปดมันใหญ่เกินไป คือสิบแปดทำไมคะ แปลว่าต้นคือหนึ่งใบเป็นแปด ครูก็เขียนแปดตรงนี้ค่ะ โอเคไหมคะ ต่อมาตัวถัดมาละคะ ต้นเป็นยี่สิบ ต้นเป็นเท่าไหร่คะ ต้นเป็นสอง ใบเป็นศูนย์ค่ะ สามสิบห้าละคะ สามสิบห้าค่ะ หลักสิบคือสาม แปลว่าต้นเป็นสามค่ะ หลักหน่วยเป็นอะไรคะ เป็นห้าค่ะ แปลว่าใบเป็นห้าค่ะ เราก็เลยเขียนห้าเนี่ยค่ะ ให้ตรงกันแบบนี้ค่ะ โอเคไหมคะ ตามด้วยยี่สิบสี่ค่ะ ยี่สิบสี่อะไรคะ ใบเป็นสี่ ขอโทษค่ะ ต้นเป็นสองก่อนค่ะ ต้นเป็นสองอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วใบของเราเป็นอะไรคะ เป็นสี่ค่ะ ถูกต้องค่ะ สามสิบแปดละคะ ต้นสามใบแปดจ้า สามสิบหกต้นสามใบหกค่ะ ยี่สิบหกต้นสองใบหก ยี่สิบหกต้นสองใบหกค่ะ สามสิบสี่ต้นสามใบสี่ค่ะ สามสิบต้นสามใบศูนย์ค่ะ สี่สิบต้นสี่ใบศูนย์ค่ะ สี่สิบห้าค่ะ ต้นสี่ใบห้าค่ะ สี่สิบสองค่ะ ต้นสี่ใบสองค่ะ สามสิบหกค่ะ ต้นสามใบหกค่ะ สิบห้าต้นหนึ่งใบห้าค่ะ ยี่สิบสี่ค่ะ ต้นสองใบสี่ค่ะ สามสิบหก สามสิบหกต้นเป็นสามจ้า ใบเป็นเท่าไหร่คะ ใบก็ต้องเป็นหกสิจ้า เขียนหกเลยจ้า สิบหกละคะ ต้นเป็นอะไรลูก ถูกต้องจ้ะต้นเป็นหนึ่งค่ะอุ้ยต้นเป็นหนึ่งนางเขียนหนึ่งทำไมจ๊ะต้นเป็นหนึ่งค่ะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมลูกไม่ต้องเขียนค่ะแต่เขียนใบเป็นอะไรคะเป็นหกค่ะ ต่อมาละคะ สิบเก้าค่ะต้นหนึ่งใบอะไรคะต้นหนึ่งใบเก้าค่ะ สามสิบหกค่ะต้นสามใบหกจ้า ยี่สิบเอ็ดละคะต้นสองใบหนึ่งค่ะ สิบแปดละลูกต้นหนึ่งใบแปดจ้า สามสิบสองละคะต้นสามใบสองค่ะสามสิบหกต้นสามใบหกค่ะ สี่สิบเอ็ดละคะต้นสี่ใบหนึ่งค่ะ ยี่สิบหกละคะต้นสองใบหกค่ะ สามสิบห้าละคะต้นสามใบห้าค่ะ สิบสี่คือต้นหนึ่งใบ สี่จ้า สามสิบก็ต้นสามใบศูนย์ค่ะ และตัวสุดท้ายสามสิบหกก็คือต้นเป็นสามใบเป็นหกนะคะ อ่าเราลองมาดูซิว่า เราทำถูกหรือเปล่านะคะข้อมูลของเรามีกี่ตัวลูก ข้อมูลของเรามี สามสิบตัวนะคะนับสิคะครบไหมเอ่ย อ่าลองนับเลยค่ะ one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen nineteen twenty twenty-one twenty-two twenty-three twenty-four twenty-five twenty six twenty-seven twenty-eight twenty-nine twenty เอ้ยอ่า thirty thirty ค่ะไม่ใช่ twenty สามสิบครบไหมลูกครบนะคะสามสิบอ่าแต่เขาบอกค่ะอีกนิดนึงค่ะลูกยังไม่จบนะคะเขาบอกว่าทำไมคะการเขียนนิยมเขียนเรียงจัดน้อยไปมากนะคะเพราะฉะนั้นที่มันเขียนว่าแปดห้าหกเก้าแปดสี่เนี่ยก็ต้องเรียงใหม่เป็นอะไรคะ อะไรขึ้นก่อนลูกครูเขียนปากกาไว้ด้านหลังนะคะทดไว้ด้านหลังนะคะเดี๋ยวเวลาทำจริงก็ ต้องมีกระดาษทดนะลูกแล้วก็ ที่ถูกเอามาใส่อีกทีหนึ่งนะคะ ครูว่าเขียนเป็นอะไรนะอ่าทดไว้ก่อนอันนี้ก็ต้องเรียงใหม่เป็นอะไรคะเป็นสี่ โอ้สีนี้ไม่เข้มเลยเอาใหม่เป็นสี่เป็น ห้าสี่ห้าหกแปดแปดเก้าหนึ่งสอง อ่ะครูลบนะเขียนเป็นสี่ห้าเรียงทีเดียวเลยดีกว่า อันนี้ก็เป็นอะไรเนี่ยเป็นศูนย์เป็นหนึ่ง งงไหมอ่ะ คือครูเรียงจากน้อยไปมากค่ะ ศูนย์ หนึ่ง สี่ สี่ ศูนย์ หนึ่ง สี่ สี่ หก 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 นับซิถูกไหมอ่ะ มีสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะถูกนะคะ ต่อมาอันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มีสิบสามตัวลองเรียงซิ ขออนุญาตเรียงด้านล่างแล้วกันนะมันเยอะ อันนี้มีศูนย์ สองตัวนะคะ มีศูนย์ สองตัว ศูนย์ หนึ่งไม่มีแล้วก็สอง สามไม่มีค่ะ สี่มีหนึ่งตัวค่ะ ห้า หนึ่ง สอง ห้ามีสองตัว หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกมีหกตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็แปดมีหนึ่งตัวนะคะ นับอีกรอบค่ะ แล้วอะไรเนี่ย สาม นับอีกรอบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม อ่ะ ถูกค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ มีศูนย์ มีหนึ่ง มีสอง มีห้า อ่ะ ครูลบนะคะ ลบเพื่อเขียนใหม่ให้มันเรียงนะลูก อุ๊ย ลบผิดค่ะ ขอโทษค่ะ ลบของสำคัญไปได้อย่างไร อ่ะ เราก็เขียนใหม่นะคะ เป็นอะไรคะ เป็นสี่ สี่ ห้า หก แปด แปด เก้า ค่ะ ตามด้วยอะไรคะ เอา เอาอย่าลอกมาเลยนะคะ เป็นศูนย์ให้ตรงกับแนวเดิมนะลูก ตรงกับแนวเดิมหมายความว่าแบบนี้นะคะ อ่า เป็นศูนย์หนึ่งนะคะ แล้วก็อะไรคะ ศูนย์หนึ่ง สี่ สี่ หก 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 นะคะ แล้วก็อะไรคะ อ่ะ ข้อนี้นะคะ มีศูนย์สองตัว สอง สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีหกตัวนะคะ หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวลบข้างบนก่อน มีหกอยู่หกตัวนะคะ ดูซิ มีหก หกตัว เราได้สามตัวแล้วเนาะ แล้วก็เป็นอะไรคะ สี่ ห้า หก นะคะ แล้วตามด้วยอะไรเอ่ย แปดอีกหนึ่งตัวนะคะ ต่อมาค่ะ ตัวสุดท้ายค่ะ ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า นะคะ อ่า อันนี้นะคะก็จะได้อะไรคะ แผนภาพต้นใบ พอจะเข้าใจไหมลูก การเขียนแผนภาพต้นใบ เราเขียนอย่างไร โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ